สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน เป็นความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักเนาะ แล้วก็เป็นช่วงก่อนวันเกิดของชาวราศีมีนหลายๆท่านเลยนะคะยังไงก็ขอให้เป็น birthday ล่วงหน้าแล้วกันเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังหรือปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลย ใครที่มีช่วงวันเกิดอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ เพราะว่าอันนี้เรานับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่จะแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครที่เกิดวันที่ 20 กุมภายาวๆไปจนถึง 20 มีนาก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของราศีมีนนะคะ ถ้านับตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ โอเคค่ะ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมีนหรือเปล่า ก็สามารถเช็คช่วงที่เกิดเพิ่มเติมกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่ไปพร้อมกันเนาะ ความรักพวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนที่เข้าวินาศของชาวราศีมีนจะเป็นไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีมีนได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนไม้เท้า บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เรามีความหัวร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ ต้องระมัดระวังควบคุมความรู้สึกของเราให้ดีนะ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่คุณเข้าวินาศด้วยนะคะ การเข้าวินาศคือการที่จิตใจของเราจะรู้สึกหดหู่เนาะ มันเป็นลักษณะของการที่เราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ แล้วพอกำลังจะเริ่มต้นใหม่แน่นอนมันจะมีวาระสุดท้ายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเดินทางมาถึงจุดจบอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ ก็ระมัดระวังและควบคุมตั้งสติดีๆนะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีมีนลัคนามีน แล้วก็ตอนนี้ราหูนะคะ ถ้านับตามโหราศาสตร์ตะวันตกก็คือย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความเป็นราหูที่เริ่มจะคุกรุ่นในจิตใจเนาะ การที่ราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะมีผลกับเรายังไง คือถ้าคุณดาวอาทิตย์หรือว่าคุณอยู่ราศีมีนน่ะสิ่งที่คุณได้รับก็คืออิทธิพลจากตัวของคุณโดยเต็มเลยนึกออกไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักอะไรก็แล้วแต่มันจะมารวมกันที่คุณนะคะ คุณอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นภาพเบลอๆจางๆเหมือนหลอกล่อให้เราเข้าไปพอเราจะไขว่คว้าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่บางท่านอาจจะอยู่ในห้วงเวลาของการที่เรารู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีใครมองเห็นเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ บางทีข้อดีก็มีเหมือนกัน มันเป็นลักษณะของการที่เราทำอะไรลงไป แล้วผลมันจะขยายมากขึ้นเป็น 2-3 เท่า ถ้าเกิดว่าเรามาถูกทางแล้ว เดี๋ยวพอราหูย้ายไปคุณจะได้รับผลที่คุณสร้างมาเต็มที่เลยอะค่ะ ไม่ว่าผลนั้นจะเกิดจากการที่คุณทำบวกหรือว่าทำลบก็แล้วแต่นะคะ ใครที่พลาดมาในช่วงแบบที่ราหูอยู่อาจจะยังไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ แต่พอราหูย้ายออกไปนะคือสิ่งที่ปรากฏชัดเจนว่า เราพลาดอะไรไปบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นการที่ราหูอยู่ก็อาจจะเป็นการที่เราต้องตั้งสติดีๆนะคะ อย่าลุ่มหลงไปกับบางสิ่งบางอย่างง่ายจนเกินไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะคะ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมาก่อนประสบการณ์เนาะหลายท่านในช่วงนี้น่าจะรู้สึกเหมือนเราเหนื่อยกับการที่ต้องทำหรือว่าควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเหนือบ่ากว่าแรงของเราหรือเปล่า ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะไม่ว่าเราจะพยายามแก้ไขมันยังไงมันก็เหมือนเดิมเนาะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นบางท่านเลือกที่จะหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะสนใจสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถควบคุมหรือว่าจัดการได้ดีมากกว่าอะไรที่มันเหนือบ่ากว่าแรงของเรามากจนเกินไปเราอาจจะพยายามปล่อยวางในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นคิงถือเหรียญเอ่ย อาจจะเป็นการที่เราปล่อยวางกับการสู้กับความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะการสู้กับใจคนค่อนข้างจะยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถ จะทำอะไรได้นึกออกไหม คิงถือถ้วยนะคะจริงๆในช่วงที่ผ่านมาก็พยายามปล่อยวางแล้วใช่ไหมเอ่ยพยายามหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่เราสนใจให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นก็ทุกข์เหลือเกินเนาะพยายามที่จะลองไปพูดไปคุยหรือว่าให้โอกาสตัวเองหรือว่าไปสนใจสิ่งอื่นนะคะเพราะว่าคุณน่าจะอยู่ในห้วงบรรยากาศของความรู้สึกหม่นหมองมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่จริงๆแล้วจากหน้าไพ่ที่เห็นนะหวานมองว่าตอนนี้คุณอาจจะดูเหมือนปลงมากขึ้นเหมือนปล่อยได้มากขึ้นนะคะจริงๆสถานการณ์ที่มันยากเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ตอนนี้คุณมีดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในราศีของคุณอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันดาวเสาร์จะทำให้อะไรหลายอย่างมันดูจะอึดอัดและกดดันนะคะจะทำให้เรารู้สึกยากไปหมดเลยเนาะยิ่งตอนนี้ราหูเข้ามาอีกนะคะก็คือเหมือนแบบเป็นการฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนก็เหมือนรับศึกค่อนข้างจะเยอะนะคะตั้งสติดีๆแล้วกันเนาะอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะเพื่อที่จะประคองในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้มีไพ่ High Priestess นะหลายท่านในช่วงนี้พยายามจะใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์นะคะอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากเป็นความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปแล้วไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่หนึ่งคือคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยพอใจคุณอะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ถูกอกถูกใจ เลยสักอย่างนะคะเขาอาจจะมองคุณเป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกก็คือต่อให้คุณทำไประดับ10สิ่งที่เขารู้สึกก็อาจจะยังไม่มากพอเท่าที่เขาต้องการและคาดหวังขนาดนั้นบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคุยกันอยู่อะไรเงี้ยเขาคนนั้นอาจจะเหมือนคนที่ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พอสำหรับเขาก็เป็นไปได้ซึ่งคุณอาจจะอยู่กับความรู้สึกแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะแล้วในตอนนี้คุณอาจจะเริ่มปลงแล้วก็ได้นะคะคือแล้วแต่เลย จะคบก็คบไม่คบก็แล้วแต่บางท่านอาจจะเริ่มเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่หล่อเลี้ยงกันไปไหมผมว่าก็คงยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนั่นแหละค่ะแต่บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและมีปัญหาเข้ามาผมมองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีความนิ่งมากขึ้นนะคะ ขอหนึ่งใบให้คิงถือเหรียญหน่อยคิงถือเหรียญคืออะไรเอ่ย7ดาบนะดูมีความละล้าละลังเนาะ7ถ้วยต่างหาก มันยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเราก็รู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเนาะมันเป็นอาการที่มันล่องลอยอยู่แบบนั้นนะคะยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือเป็นไปได้จริงหลายท่านค่อนข้างเครียดนะคะเพราะว่าเรารู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจ จริงๆมันไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่ทั้งหมดนะผมมองว่าระหว่างทางมันมีเรื่องดีๆอยู่นะคะแต่แค่เรื่องดีๆมันยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจจะคาดหวังอะไรที่มากกว่านั้นหรือว่าคาดหวังอะไรบางอย่างแต่ว่าสิ่งที่ได้มันยังไม่ใช่ในสิ่งนั้นเท่านั้นเองเนาะ อ่ะทีนี้มาดูหน่อยว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรื่องดีๆอะไรให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนได้ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างเนาะ เด็กถือดาบนะคะ ดูเงียบๆเนาะในช่วงเดือนนี้นะคะ เรื่องดีๆ ยังไม่ค่อยชัดนะคะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ในวันนี้ คือหวานรู้สึกว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันยากไปหมดเลยในช่วงเดือนนี้เนาะคำแนะนำแล้วกันว่าจะทำยังไงสำหรับเดือนนี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องดีนะแต่ว่าเรื่องดีมันไม่ได้ทำให้ดีใจมากพอ ขนาดนั้นนะคะ ห้าดาบมันต้องปล่อยวางไปบ้างนะอะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ทำใจนะคะไพ่ขึ้นมา3ถ้วยหาโอกาสให้กับตัวเองได้ไปเจอกับ ความสนุกสนานในชีวิตบ้างนะคะอย่าหม่นหมองมากจนเกินไปเนาะ อย่าพยายามหาเหตุผลหาคำตอบกับอะไรทุกอย่างในชีวิตมากจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้คุณเครียดนะคะสิ่งที่รอคอยอาจจะยังต้องใช้เวลาอยู่นะคะชาวราศีมีนและลัคนามีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างที่บอกแหละเป็นช่วงที่ดาวเขาย้ายไปย้ายมาเนาะ ดาวที่แข็งๆก็ยังอยู่นะคะดาวที่กำลังจะทำให้ความแฟนตาซีในชีวิตเกิดขึ้นก็เพิ่งจะเข้ามาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวแล้วเดือนนี้เป็นเดือนถือเป็นเดือนวินาศนะอย่างที่บอกแหละบางทีพอผ่านมันเกิดไปแล้วอะไรหลายอย่างอาจจะง่ายมากขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้นึกถึงเขาไว้นะ ชาลิออตนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาดูมีความนิ่งนะคะเป็นการนิ่งแต่ว่าวางแผนอยู่เนาะวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าวางแผนอะไรเอ่ย Magician นะคะกำลังพยายามใช้กลยุทธ์ที่มีเพื่อที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันห่อเหี่ยวและไม่ได้ดั่งใจมาสักพักหนึ่งแล้ว บางท่านถ้ารู้สึกว่าในช่วงนี้คนรักของเราเขาพยายามพุชเราจังเลย พยายามอยากจะเคี่ยวเข็นเราจังเลย น่าจะเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณได้ดั่งใจเขานะ แล้วคุณอาจจะเหนื่อยกับการที่ไม่ว่าจะทำอะไรเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีนะคะ เพราะว่ามันเหมือนความปรารถนาของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะมากๆก็ได้ในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น Chariot เอ่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกหม่นหมองในจิตใจแล้วก็ไม่ค่อยพอใจอะไรเลยนะคะควีนถือเหรียญในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเงียบนะ แต่เป็นการเงียบที่ดูเหมือนมีอะไรในใจนะคะ มีไพ่ The World เข้ามาด้วย เหมือนอยู่ในจุดที่มัน ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะแต่ว่าไพ่พลังงานหลักยังเป็นไพ่ Chariot อยู่เลย ก็ยังเป็นลักษณะของการวางแผนอยู่นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาอาจจะมีความตึงเครียดนิดนึง แล้วก็มีความอึดอัด มีความกดดัน มีความ toxic เนาะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ระมัดระวังความขี้หึงขี้หวงระแวงหรือไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันไว้ด้วยนะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ใครที่มีปัญหาที่หนักหน่วงอยู่ หรือเป็นปัญหาที่เหมือนเป็นบ่วงเป็นห่วงที่แบบเหมือนมัดกันเอาไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันมองว่ายังเป็นปัญหาอยู่นะคะ ยังไม่สามารถจะคลี่คลายได้เร็วๆนี้เนาะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้วิธีนิดหนึ่งนะคะ10ถ้วย Hermit นะคะ Queen ถือถ้วย The Fool หนึ่งคือถ้าคุณเป็นคนที่คาดหวังการเติมเต็มความสัมพันธ์ อยากแต่งงานสร้างครอบครัว อยากมี commitment หรือว่าอยากให้ทุกอย่างมันได้ดั่งใจทั้งหมดมันมองว่าเขารู้นะคะว่าคุณต้องการอะไร เพราะคุณอาจจะมีการแสดงออกค่อนข้างที่จะเปิดเผยกับเขาอยู่พอสมควรเนาะก็น่าจะพอรู้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาเองในตอนนี้ก็เหมือนคนที่พยายามตกตะกอนความคิดแล้วก็คิดเยอะด้วยนะคะ ดูยังเป็นกังวลอยู่ พอเป็นกังวลแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะแบกรับนะคะ เป็นไพ่ The Fool ที่บ่งบอกถึงการปล่อยเลยตามเลยไปก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพยายามจะพุชความสัมพันธ์แล้วเขาก็นิ่ง อาจจะเกิดจากการที่เขาคิดเยอะและยังเป็นกังวลยังตกตะกอนความคิดตัวเองไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเหมือนปล่อยไปเรื่อยๆ ปล่อยเบลอไปเรื่อยๆ หรือสองก็คือว่าจริงๆแล้วเขาก็มองว่าคุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจแล้วก็มีความสุขนะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขายังคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าใครบางคนมีคนรักมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า ถ้าเขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน คุณเป็นคนที่เขารู้สึกสนใจและให้ความสำคัญ แต่อีกคนหนึ่งก็อาจจะยังต้องอยู่ในชีวิตนะ ยังไม่สามารถที่จะตัดได้ค่ะ หรือถ้าไม่ใช่เป็นในเรื่องของชู้สาว อาจจะเป็นปัจจัยหรือเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นะคะ ขอนึกไหม The Fool หน่อย The Fool คืออะไรเอ่ย 7ถ้วยนะ1เหรียญ ควีนถือดาบ คุณพยายามใช้ทุกไม้กับเขาแล้วใช่ไหมเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เขาก็ทำได้แค่ประนีประนอมแหละ อย่างที่ผมบอกแหละว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ เขารู้เรื่องแต่ว่าเขาก็น่าจะมองว่าเขา ก็ยังไม่สามารถนะคะ เป็นไพ่7ถ้วย มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศอยู่แบบนั้นนะคะ หนึ่งคือมันไม่ได้จริงๆ หรือสองก็คือว่าเป็นเขาที่ยังไม่กล้าที่จะเอาให้จริงจังขนาดนั้น ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกคุณเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขานะ แต่ว่าในความน่าสนใจเนี้ยมันก็ไม่ได้มากพอถึงขั้นที่จะทำให้เขาอะตัดสินใจเลือกคุณอย่างจริงจังขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะ อาจจะกลัวว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วมองว่าเขาในตอนนี้ก็ดูกังวลบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็มีความปรารถนาบางอย่างด้วย แต่ก็ มาพร้อมกับความรู้สึกที่มันติดอยู่ในใจด้วยเนาะ ทีนี้มาดูแนวโน้มกันหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กถือดาบนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เฝ้าคอยสังเกตการซึ่งกันและกัน และอาจจะมีใครบางคนหายไปจากวงจรความสัมพันธ์นี้สักพักหนึ่งเนาะ มีไพ่เดอะเดธปรากฏขึ้นมานะคะ อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์แบบผลุบๆโผล่ๆเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย ถ้ายังไม่เคยหายไปในช่วงนี้อาจจะหายไปนะ แต่ว่าถ้าเคยหายไปแล้วอาจจะอยู่ดีโผล่กลับเข้ามาก็ได้นะคะ แต่จริงๆไพ่ใบนี้ไพ่ได้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วมันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วย มีไพ่3ถ้วยนะ บางท่านมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะ กลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ แต่ทีเนี้ย ถ้าสำหรับบางคู่ที่ยังไม่คุยกันอยู่ น่าจะเกิดจากการที่ใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะหายไปนะคะ เลือกที่จะเงียบไปแล้วก็ไปเข้าสังคม ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ แล้วก็เลยทำให้กลายเป็นมีประเด็นซึ่งกันและก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามีไพ่ High Priestess ด้วยนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่พยายามใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์ แล้วก็ต้องระมัดระวังว่าเซนส์จะพังด้วย บางทีคิดเยอะเกินไปก็จะกลายเป็นปัญหาได้เหมือนกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hangman นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันยังคงค้างคาแบบนั้น เหมือนรู้ทุกอย่างแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แนวโน้มที่ดูในช่วงนี้ผมมองว่าสถานการณ์มันก็ยังดูอึมครึมอยู่นะคะ ใครที่พยายามที่จะจูนกัน บอกว่าสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้ สามารถที่จะคุยกันได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกหรือความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์แบบลับๆก็อาจจะยังเป็นในรูปแบบนั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่คุยกันในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนอีกคนนึงหายจากฉันไปแล้วก็ดูไปเต็มที่กับชีวิตจังเลย ก็อาจจะทำให้รู้สึกค่อนข้างยากลำบากเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกเราเป็นไพ่แห่งแมน รู้ทุกเรื่องนะ อาจจะไปส่องมารับรู้อะไรมาก็แล้วแต่แต่สุดท้ายทำได้แค่อยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองนะคะ โอเค ดูคำแนะนำหน่อยละกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Commitment นะคะ ใบแรกเลย การสื่อสารนะคะ ความทรงจำของขวัญ ความสมบูรณ์นะคะ Freedom อาจจะต้องลองย้อนกลับไปในอดีตระหว่างคุณกับเขาเนาะตอนที่ความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นน่ะ ตอนนั้นอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างจะดีหรือเปล่า ต้องดูว่ามันดีเพราะอะไรนะคะบางทีอาจจะเป็นการสื่อสารที่ดูให้เกียรติซึ่งกันและกัน การสื่อสารที่ยังไม่ได้คาดหวังซึ่งกันและกันขนาดนั้นหรืออาจจะเป็นการสื่อสารที่คุยกันแบบจีบๆกันแล้วให้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจก็เป็นไปได้นะคะทุกอย่างมันเลยเหมือนเป็นของขวัญนะเหมือนได้อะไรมาก็รู้สึกเหมือน happy มีความสุขตลอดเวลามันเป็นความสมบูรณ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะเพราะว่าในตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังรู้สึกถึงอิสระต่อกันอยู่ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอผ่านวันเวลาไปมันอาจจะมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะคะเลยทำให้ระหว่างคุณกับเขาเดินทางมาถึงจุดๆนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ respect นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราอาจจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นการเคารพกติกาของกันและกันให้มากขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ต้องมีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ ระหว่างเรากับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้แต่ว่าในความแตกต่างกันนี้มันต้องเป็นการแตกต่างที่ยังพอจะสนับสนุนซึ่งกันและกันได้เนาะไม่ใช่แตกต่างเพื่อที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันเหมือนฉันมีความคิดของฉันเธอก็ต้องยอมรับสิเธอก็ต้องเข้าใจเธอก็ต้องยอมฉันสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการพยายามหักล้างกันมากกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ เป็นความแตกต่างแต่ถ้าพยายามปรับพยายามทำความเข้าใจพยายามส่งเสริมอีกฝั่งหนึ่งพยายามเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งว่ามันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะเห็นไหม Soul Connection นะคะมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่า Soul Connection คืออะไร Soul Connection ถ้าแปลตรงๆมันก็คือการสื่อสารทางจิตวิญญาณนะคะแต่ว่าถ้าในตามโหราศาสตร์ตะวันตกก็คือว่ามันคือการที่เราอะรู้สึกลึกๆกับใครสักคนหนึ่งโดยที่บางทีมันการสื่อสารมันอาจจะไม่ได้มาเป็นคำพูดขนาดนั้นนึกออกไหมมันเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆที่มันทำงานอยู่ข้างในแล้วมันสื่อถึงเขาคนนั้นได้นะคะซึ่งการที่จะสื่อถึงกันได้มันต้องมีความ connect ซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นไม่ใช่แค่เราคนเดียวเราคนเดียวเราก็สื่อสารกับเขาได้ประมาณนึง แต่ว่าเราส่งไปแต่ถ้าเขาปิดกั้นก็รับไม่ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น soul connection ที่ดีจริงๆคือการที่เราส่งไปแล้วเขาก็สามารถรับพลังงานคลื่นของเราได้ค่ะนั่นก็คือการสื่อสารที่ใช้จิตวิญญาณในการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันซึ่ง ในลักษณะนี้มันอาจจะเป็นการที่มีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกันทางพื้นดวงก็ได้นะคะอาจจะดาวเราดาวเขามีความเกี่ยวข้องกันหรืออาจจะเจอกันในช่วงเวลาตกคู่ก็เป็นไปได้นะคะที่จะทำให้บางทีอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไม่ได้คุยกันมีปัญหากันต่างคนต่างอยู่แต่ลึกๆในใจยังรู้สึกถึงได้เสมอว่า เขายังอยู่ตรงนี้แหละยังไม่ได้ไปไหน แค่เราไม่ได้คุยกัน แต่ทุกครั้งที่กลับมาคุยกันมันก็ต่อกันได้ติดอยู่เสมอ ก็อาจจะเป็น soul connection ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีดาวอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันและทำให้รู้สึกเหมือนเป็นมิตรมากกว่าศัตรูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะโอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีแล้วกันเนาะก่อนจะเข้าวันเกิดก็ขอให้อะไรหลายอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วกันนะคะ อย่าให้มันหนักหน่วงมากจนเกินไปไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ต้องเดินทางมาถึงก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ขอให้เปิดรับพลังงานดีๆนะคะ หลังจากที่คุณผ่านช่วงวินาศนี้ไปแล้วก็ขอให้คุณมีพลังงานดีๆเข้ามา มีเรื่องราวดีเข้ามา เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของชาวราศีมีนลัคนามีนละกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย